สวัสดีครับตอนนี้กับเซิร์ฟเวอร์ AGONYZ นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว200,000นะใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยก็สามารถเข้ากลุ่มมาลองเล่นกันได้นะครับตอนนี้แอดมินแจกโปรโมชั่นกันอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะก็เป็นแนวเซ็ต250,000นะครับผมแล้วก็ตัวละครมี2ตัวนะมีตัว50กับตัว150นะครับประมาณนี้นะในส่วนของโปรโมชั่นผมว่า อนาคตอาจจะมีพวก90หรืออาจจะเป็นของ craft แทนนะครับต้องดูแอดมินอีกทีนะว่าจะปรับเป็นแนวไหนนะครับโอเคใครที่ชอบเล่นเนี่ยก็ไปรับชมคลิปกันผมแรงหนึ่งอยู่แล้วยังไงก็โหดอยู่ดีคลิปนี้ไป ผมไม่รอแล้วนะโกจงโกโจอ่ะ ล่าเลยเลยกัน ครับ แนวนี้ผมบอกเลย ไม่มีใครไหวกับผม ผมบอกให้ครับ เฮ้ย2-1ไม่เป็นไร ไปไหน โดนหัว เม็ดเดียวเท่านั้นเข้าหัวเป็นไง โคตรโหดผมอะ ครับ โอ้โหตายอย่างเงี้ย อะไรมันจะคมขนาดนี้แนวนี้ หรือว่าคมทุกแนว เฮ้ยครับ เอ้าแตกแล้ว โหมันของถนัดผมอยู่แล้วแอดมินจ้างถูกคนแล้วครับผมบอกให้ นี่มันเซิร์ฟ
อย่าบอกให้รู้เอาไว้เลย
ครับ ครับโกจอมาแล้วล่ะ
นี่มันแนว 200,000
เข้าเซฟไปก่อนมั้ง ครับ ผมเห็นแล้วลายหนึ่ง ไม่ต้องเข้าแม่งแล้ว เข้าตัวไปหนึ่ง หนีแล้วจ้า เข้าหัวเข้าบาน เข้าตัว เข้าหัวสองไปเนี่ยโอ้โห แนวชนะบอกแล้ว เข้าหัว เข้าตัว
มันต้องใช้แม็กด้วยเหรอ
ครับ เข้าหัวไปเนี่ย เข้าหัวอีกรอบนึง เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว ตั้งโลดิ แม่งโลไม่ตั้งให้กู เข้าหัวเข้าหัวอีกรอบนึง ยิงไม่โดนละ เอ้ย ระเบิด แม่งเอ้ยทำไมกูไม่เก็บเซตวะ แป๊บนึง เซตเยอะเซตเยอะไม่เป็นไร มันเป็น
แอดมินมันไม่ควงเหรอครับ
มันไม่ควงเหรอโกโจกู อาจจะเดี๋ยวผมเสียงโกโจให้นะแต่ขอรอบหน้าแล้วกันนะครับ
น่าจะควงนะเว้ย
รอบนี้เล่นไปก่อนแล้วกันผมขี้เกียจพับจอไอ้ประเด็นอะ มันต้องพับจอด้วยนะ เอาไปเสียงเกมมันจะเบาไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้นะครับขอตาหน้าแล้วกัน ตอนนี้ขอใส่นัวก่อน กำลังมาเลย
หาที่ครับ
เข้าหัวอย่างงี้ นี่ไง โอเค เดี๋ยวได้สักเซตแล้วค่อยเก็บแล้วกัน แนวนี้เราไหวชิวอยู่แล้วครับ ผมบอกให้
กูปั๊มยาไม่ติด
ครับ ทำไมไม่เก็บกัน
ฮัลโหลครับพี่หาตี้ครับ เราพี่จีเจกดตี้กันไหม
ไม่ตาย ยิงไม่โดน
ใช้รับตี้หน่อยพี่ไปด้วยกันดีกว่า พี่กดตี้คนเดียวพี่ขอโทษพี่กดตี้กันเถอะพี่
นี่ไงวางเป้าเขาเรียกว่าวางเป้าครับไอ้หนุ่ม ไปเว้ย มีคนอยู่ห้องนี้เหรอ
ทำไมพี่ไม่ตี้ผมว่า
ไม่มีเก็บเซตก่อนแล้วกัน
คนเดียวไม่ไหว
เซตแอดมินน่าจะแจกอยู่นะครับตอนนี้ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน อย่างนั้นก็ได้กระเป๋าไว้ในกระเป๋าแพง <laughs> กระเป๋าต้อง 5,000 GC ไปไป สักตาโกโจคนนี้ใช่ปะ คนนี้ใคร เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่มีใครตี้โคโจสุดหล่อเลยอ่ะ
ครับ
เฮ้ยผมน่าจะลืมเปลี่ยนไมค์เดี๋ยวมาแป๊บ
โกโจ ไม่ได้ปลื้ม ไม่มีใครสนใจ
อ้าว
<laughs> เอา
พูดไรสัตว์
เฮ้ย หัวสองไปเลย มืดตึบ มืดตึบเลยเฮีย มาดิ แล้วกูไม่กลัวด้วย กลัวก็ได้ กลัวเร็ว มาดิ ผมเอาจริง ดูนะ
หล่อที่พวกกาก
ไม่มีใครหยุดผมได้ ยิงไม่โดนเลยว่ะแป๊บนึงนะ
แม่มึงอะกะหรี่
เก็บกระเป๋าก่อน มาเว้ย อุ้ย กูมืดตึบ โอ้ เดี๋ยวเพิ่มเสียงพอดีแล้วกันนะ บอกเลยโกโจอ่ะ
มึงไม่
ไม่รอดผมแน่ เสียงสะดันอย่างนี้ด้วย อุ้ย ทำไมชักแม็ก โอ้โห แล้วเสียงแม่งดังขึ้นจริงด้วย
โอ้ no
โอ้ยชิบหายละ
no
ดัก อ๊บ
ไอ้พี่แต่
คนดักหัวเรา เราต้องขึ้นแบบมีสไตล์ ขึ้นแบบมีสเต็ป
ประมาณนี้มึงอย่าลุ้มดิมึงกูก็ตาย
ครับ ขึ้นแบบมีสไตล์ ขึ้นแบบมีสเต็ป
มึงอย่าลุ้มมึงพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
เฮ้ย ฮะ เออ ที่ยิงทุกเม็ดเลย
แล้วมึงจะลุมทำไมวะมึงสะกดคำว่าวันๆเป็นปะวะ
เฮ้ย นี่ไง เข้าหัวไป นี่ไง ระเบิด มาดิ นี่ไง โอ้โห นี่มัน ความโหดของอาสนะ ไหน ไม่มีใครแก้ได้หรอกฮึบ แก้ได้แล้วไอ้เหี้ยขอดูก่อนแล้วกัน ตายนะอย่างเงี้ย
เข้ามา
ฮะ
กูอะสายวัดสุดมึงเข้ามาเดี๋ยว
ฮะ ชิ้นนี้ของจริงนี่หว่า ไอ้นี่มันรู้มุม
จะสู้กูได้ไงกูหัวโจกวัดสุด
นี่ไงหัวสองไปดิ โคตรคมว่ะ เก็บนี่กันแล้วกัน ชิบหายแล้ว หนีด้วยหนีด้วย หนีด้วย อุ้ยชิบหายแล้ว
มากูมิตี้แล้วพวกมึงเจอกูเหี้ยกะ
มาดิ เอาเข้าหัวสองอย่างงี้ ไอ้เหี้ย นี่ไง นี่ไงโอ้โห แรงหนึ่งอาสนะ แรงหนึ่งอาสนะ อ้าวโดนทุกเม็ด เขาเรียกว่าแรงหนึ่งไต่
เฮ้ยไอ้นี่มันเอากูไม่เลิกเลยมันเป็นอะไรกับกูวะ
พี่ไม่โดน
ต่อยกูไหม
พี่ไม่โดน พี่ไม่โดน มาดิเข้ามา หัวแรงหนึ่งมุมด้วย อยากจัดมันก็เข้ามา
โง่
ไม่เอ้ยเฮ้ยแต่อะไรคิวเราของจริงอยู่แล้วครับ อาจจะแบบตายบ้างแนว200,000นะ ก็ต้องมีกันบ้างนะ
ขออนุญาตเก็บทรัพย์สมบัตินะครับผม
มันเป็นแนวที่แบบ2 เม็ดอะครับ ไม่เป็นไรเรารุ่นใหญ่พอซื้อเลย ไปต่อ โอ้ผมบอกเลยนะถ้ามันเป็นเซตที่แบบเสียตังค์อะเซตเติมอะที่ไม่ใช่โปรโมชั่นแจกนะผมอิ่มละ อย่างน้อยอะ
พวกกากเอ้ย
เอาหัวไปแล้วหนึ่ง เอาหัวอย่างงี้ เฮ้ย ว่ามันถึกแปลกๆแล้วเนี่ย นี่ไงเขาหัวสองไปดิ อันนี้น่าจะใครก็ไม่รู้กัน <laughs> มาเว้ย
เฮ้ย
ครับ แนวนี้ก็ต้องมีเอาตัวรอดกันบ้าง
อ่ะแน่ฉันรู้นะ
<laughs>
เข้ามาเด็ก แป๊บนึงกำลังเรียนอยู่อย่าเพิ่งรีบไป
มาดิ กูเจอโกโจแล้ว
นี่คม
ครับ
ให้กูถ่ายไงก็เป็นพี่ไบร์ท
เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย นี่ไงโกโจซาโตรุ สู้ผมไม่ไหวแล้วครับผมแรง100,000นะครับ มาไหม นี่ไงเอาไปหนึ่ง ไอ้เช่นนี่ปิงมาแต่ไกลเลย เฮ้ย กูไม่ใช่แล้วไอ้เนี่ย
ตัวครับแอดมินเซิร์ฟวาร์ปฮัลโหล
เซิร์ฟ warp เหรอไม่ใช่มัน warp เหรอ กูไม่ใช่แล้วกูไอ้เช่นนี่แหละ warp นี่ไงแตกไปดิ อุ้ย อุ้ย
พี่ไบร์ทเสื้อบาร์อยู่ไหมเนี่ย
เออเซิร์ฟ warp อ่ะทุกคนเซิร์ฟ warp ก็เฮียแล้ว
เซิร์ฟวาร์ปครับวาร์ปไปไหนไม่รู้
เข้าหัว สะบัด
ฉันชอบทุกอย่างที่มันเป็นเธอ
มันตืบ
นี่ไง
มาดิ
อุ้ย
มาดิ เฮ้ยเจอคน
เฮ้ยที่นี่มัน
ใจเย็นพี่ไบร์ทใจเย็น
มาดิ
ใครเอาไปหน้าตะปู
<laughs> ไม่รู้เห็นไกลๆอย่างเงี้ยเอาหมด เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ที่โป นี่กะหรี่
ฮะ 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 กูไม่ใช่อ่ะ นี่ไงแตกไปหนึ่ง ขอหนีขอหนี ขอแอบก่อนมาดิ นี่ไงแตกหนึ่ง ด้วยความปรารถนาดีจากอาสนะ ไปไป เข้าหัวไปหนึ่ง ครับ เปิดปั๊มยากดผิด อัมเบเดเบเดบีมีมีมี มาดิหมุนเหรอ
เดินระยะ
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเกือบตาย
แตกให้ถอด
อุ้ย เอาดี ไม่ตายเหรอ ไม่ตายกูเอาเอง ไม่ตายกลัวเอง ไม่ตายกลัวเอง โอ้แม่งเบิ้ลโอ้ยอย่างละเม็ดเลย กำลังมันเลย เอาใหม่เอาใหม่ตานี้ผมบอกเลยผมไม่มีแพ้ไม่มีพลาดไม่มีตาย โอ้ไม่คิดว่ามันจะมาเบิ้ลเนี่ยประเด็นอะ เฮ้ยมันเอาออกยากจังวะมา ขอซื้อกระเป๋าอีกสักอัน ผมว่าเราไม่ต้องเก็บแล้วนะทรงเซตอะมายังไงเซตแจกนะครับตอนนี้ ไปเว้ยไอ้นั่นอะเจอกู เจอกูแน่ โอ้โหไปอย่างนี้เหมือนจะตายไงก็ไม่รู้ว่ะ เหมือนข้างบนหัวเราเนี่ย นี่เอาไปหนึ่งหัว เอาไปเพื่อน ตายนะ โอ้โห ถึกจังวะ อะไรวัดหนึ่งเหรอแรงหนึ่งเหรอ เฮ้ยไม่โดน เอาหัวอีกแล้ว ไม่ใช่นะแปลกๆละใครวะ นี่ไง ขอวัดแดง นี่ไงเอาไป น่าอยู่บนหัวเราเนี่ย อยู่ที่นี่ด้วย ชิบหายแล้ว ครับ วัดแรงวัดแรง ไอ้เช่นเนี่ย
จีบเธอไม่ได้ไม่มีให้มีแฟนเลยจีบแม่เธอแทน
นี่ไง
ไอ้ที่นี่รีบเหรอ
เอ้า เอ้า นี่ไง โกโจซาโตรุวิ่งแล้วผมไม่เก็บเสร็จแล้วกัน มาดิวัดเปล่าวัดเปล่า วัดแรงอ่ะ ผมไม่เก็บแล้วนะขี้เกียจแล้วนะ เฮ้ยมันขึ้นยังไงล่ะเฮ้ย มาขึ้นได้แล้ว ต้องมีคนยิงได้เลย มา ครับ มาดิ เหมือนนี่มันจะไม่รู้ว่ามันกำลังจะตาย หรือกูนี่เลย นี่ไงแตกไปหนึ่ง ฮะ นี่ไง เข้าหัวเข้ากระบาล เข้าหัวเข้ากระบาล นี่ไงเก็บหมดเซิร์ฟโหผมบอกแล้ว นี่มันระดับ rank หนึ่งอาสึนะแต่ตั้งชื่อว่าโทนี่ X0 <laughs> บอกแล้วแนวเนี้ย ไม่มีใครไหวหรอกผมบอกให้เฮ้ยอังโล นี่ไงยีคาโลด้วย นี่ไง ตาย ฮะ กูมันไม่ใช่แล้ว โอ้กูมึนหัวกับมันว่ะ กูมึนหัวกับมันว่ะไปแล้วแล้วก็ส่อง โอ้กูปวดหัวกับมันว่ะ ตายนะ ตายเหี้ยจบ <laughs> ปวดหัวกับแม่ง เชี่ยเนี่ยตายอีกคน นี่มันแอดมินนี่หว่า ไหนวะออกมาออกมามาเจอศัตรู ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเขาแล้ววะ มันไม่ได้พูดกันหรอ กดผิดกันวะ ครับ กูมืดตึบเลย ชิบหายแล้ว ต้องสวนทีละตัวนะครับ โอ้โห แม่งเอ้ย ก็มานี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์แนว200,000นะครับใครที่ชอบแนวนี้นะผมว่าตอนผมลงคลิปไปเนี่ยเขาน่าจะเปลี่ยนโปรแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมขอไปเล่น รอบก่อนละกันโอเคสนุกดีนะไป